สนับสนุนโดย Nike Golf
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 แล้วนะคะ กับช่วงนี้ค่ะ On the Tee และ On the Green นั่นเองแต่อย่าลืมนะคะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ต้นเดือน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเรามี Lady Tee ด้วย
อืม ใช่ทิปของสำหรับสุภาพสตรีนะครับผม
ค่ะใช่แล้วอะแต่ก่อนอื่นเลยถามโปรเชนก่อนดีกว่าว่า On the Tee วันนี้เป็นอะไรคะ
ในช่วงของ On the Tee นะครับก็เป็นหน้าที่ของผมนะครับผมรวบรวมตอนที่ผมลองนำตอนในปี
ค่ะ อืม
2013 ในช่วงของการเพิ่มระยะเนี่ยไปลองดูว่าที่เราทำกันมาทั้งหมดเนี่ยมีเทคนิคอะไรที่สำหรับผมนะบอกก่อนว่าสำหรับผมนะว่าใช้แล้วสามารถตีได้ไกลขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ มีชื่อตอนไหม
ก็คือ top ของผมนะครับ top 5 2013 นะครับผม
อ๋อโอเค โอเค ได้ค่ะ อันนี้ใช้แล้วได้ผลจริงด้วยสำหรับตัวโปรเชนเองอ่ะ
ครับผมสำหรับผมต้องลองติดตามครับผม
ได้แล้ว On the Green ล่ะคะ
On the Green ใน week นี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของโปรนบนพคุณวงหล่อของเรานี่เองนะครับโปรนบอยู่กับเรามา3
ค่ะ อืม ค่ะ
week แล้วในซีรีส์4ขอบทราย The Series เป็นเทคนิคการระเบิดทรายในขอบต่างๆวันนี้เดินทางมาถึง
อื ม โอ้อันนี้ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะโปรเชน
ใช่ครับผมวันนี้เดินทางมาถึงขอบสุดท้ายแล้วเป็นขอบที่ยากที่สุดนั่นคือ
ค่ะ อืม
ลายลูกต่ำกว่าเท้า
โอ้ย
จะตียังไง
ใครที่มีปัญหานี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะ
ครับผม
และแน่นอนค่ะสำหรับสาวๆ คนไหนพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับช่วงนี้นั่นคือ Lady T นั่นเอง
ครับผม
Lady T เป็นหน้าที่ของใครคะ
ของโปรทิปครับโปรทิปมาในชื่อตอนว่าแรงดีดสำหรับสาวเอเชียเป็นวิธีการต่างๆครับที่จะสามารถเพิ่มแรงดีดให้กับสาวเอเชียเป็นยังไงทำไมถึงต้องสาวเอเชีย
ค่ะ โอ้ ค่ะ อ่า นั่นสิคะ
ทำไมสาวยุโรปไม่ได้ล่ะ
โอ้ นั่นน่ะสิโอ้น่าสงสัยเลยนะถ้าเกิดว่าสงสัยและอยากรู้และอยากพัฒนาฝีมือนะคะ
ทำไมนะ ครับผม
ต้องไปติดตามชมทั้ง 3 ช่วงของเราเลยค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่วงของ On the Tee วันนี้อยู่กับผมครับโปรเชนสหรัฐมานิตยกุล ท่านผู้ชมครับ ในปีที่ผ่านมาช่วงของ On the Tee มีหลายต่อหลายตอนนะครับที่ผมเคยพูดเอาไว้ หรือโปรท่านอื่นๆ เคยพูดเอาไว้ วันนี้ผมจะขอนำตอนที่ผมชอบที่สุด และเป็นตอนที่ผมนำไปใช้แล้ว สามารถเพิ่มระยะให้กับตัวผมได้ในพริบตา โดยทั้งหมดนี้นะครับ ผมจะมารวมไว้ใน Top 5 เทคนิคตีไกลในปี 2013 ของผม อันดับ 5 นะครับ ผมตกให้เป็นตอนของคัมภีร์ดำ The Series ใน part ของ Over Swing ออกอากาศเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมนะครับ ในปี 2013 ที่ผ่านมา ในตอนนั้นนะครับ ผมพูดถึงเทคนิคตีไกลที่มีการใช้มาอย่างนมนาน นั่นก็คือการขึ้นไม้แบบ Over Swing ที่ผมหยิบการขึ้นไม้แบบ Over Swing มาพูดนะครับ ก็เพราะว่าถ้าใครที่เคยเห็นสวิงของผมจะทราบกันดีนะครับ ว่าผมเป็นคนที่ขึ้นไม้ไม่ขนานพื้นเลยด้วยซ้ำหรือที่หลายคนเรียกว่าขึ้นไม้ไม่สุดนั่นเองครับ และผมนะครับก็เชื่อมาตลอดว่าการขึ้นไม้แบบ Over Swing ไม่จำเป็นเลยกับการตีไกล จนเมื่อได้มาลองศึกษาและทำความเข้าใจและพยายามลองนำมาใช้กับตัวเอง ผมพบว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งในการตีไกลที่น่าสนใจเลยทีเดียว เนื่องจากการ overswing นะครับทำให้เรามีเส้นทางในการเร่ง speed ไปยังความเร็วสูงสุดได้มากกว่าการขึ้นไม้แบบปกติ ยิ่งสร้างเส้นทางให้กับการขึ้นไม้ได้มากเท่าไหร่ ย่อมสามารถเร่งความเร็วกลับมาได้มากเท่านั้น เหมือนกับรถยนต์ที่มีพื้นที่ในการออกตัวที่มากกว่า เมื่อไปยังจุด Impact ย่อมได้ความเร็วสูงสุดที่มากกว่าเช่นกัน แต่ข้อเสียของมันก็มีนะครับ โค้ชกอล์ฟหลายต่อหลายคนห้ามเด็ดขาดในการขึ้นไม้แบบนี้ เพราะสิ่งที่เป็นผลจากการขึ้นไม้แบบ overswing ก็คือความแม่นยำที่จะหายไป ยิ่งคุณมีเส้นทางมากขึ้น เป้ายิงสู่ความแม่นยำของคุณย่อมไกลขึ้น เพราะฉะนั้นความแม่นยำย่อมน้อยกว่าคนที่มีเป้ายิงที่สั้น หรือเส้นทางที่น้อยกว่าเช่นกัน มาถึงอันดับ 4 นะครับ เป็นตอนที่โปรนบเคยทำไว้ชื่อตอนว่า Hitting Zone ออกอากาศเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2013 ที่ผ่านมา ในตอนนี้นะครับไม่ใช่เทคนิคตีไกล แต่เป็น drill เพื่อสร้างความไกล ในตอนนั้นนะครับโปรนบได้สอนวิธีพัฒนาการสร้างมุมข้อมือ และหาจังหวะในการดีด โดยนะครับให้ปั๊มไม้ลงไปที่ตำแหน่ง 9 นาฬิกา และพยายามรักษามุมข้อมือให้ได้มากที่สุด 2-3 ครั้ง แล้วค่อยตีออกไป โปรนบบอกให้พยายามทำแบบนั้นไปเรื่อยๆและเราจะสามารถสร้างมุมข้อมือได้ดีขึ้นเอง ก่อนที่ผมจะนำวิธีนี้ไปทำนะครับ ผมคิดว่าวิธีนี้คงช่วยแค่พัฒนาจังหวะการเข้าปะทะเพียงเท่านั้น แต่เมื่อลองนำมาซ้อมไปสักพักนะครับ ผมพบว่าวิธีนี้สามารถช่วยสร้างมุมข้อมือได้ดีจริงๆ และรู้สึกเลยว่าแรงดีดของข้อมือนั้นทำงานยังไงสำหรับใครนะครับที่พยายามสร้างมุมข้อมือแบบโปรในทีวี หรือใครที่พยายามสร้างมุมในการ delay hit แล้วทำไม่ได้สักที ผมแนะนำวิธีนี้เลยครับเพราะผมเชื่อว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะช่วยให้คุณรู้สึกกับการสร้างมุมข้อมือจริงๆในสวิงของคุณเองได้ มาถึงอันดับ 3 แล้วนะครับ เป็นตอนที่ผมทำไว้ชื่อตอนว่า JB Power ในตอนนั้นนะครับผมวิเคราะห์วงสวิงของนักกอล์ฟตีไกลที่สุดใน PGA Tour คนหนึ่ง นั่นก็คือ JB Holmes ที่ผมหยิบวงสวิงของชายคนนี้มาอยู่ในหนึ่งความประทับใจก็เพราะว่าชายคนนี้เป็นนักกอล์ฟที่ขึ้น backswing ไม่สุด ไม้กอล์ฟยังไม่ขนานพื้นเลยด้วยซ้ำ และในขณะ backswing ก็ไม่มีมุมข้อมือใดๆเลย แต่ชายคนนี้กลับเป็นนักกอล์ฟที่ตีได้ไกลในระดับตำนานของ PGA Tour สำหรับผมนะครับ เขาถือว่าเป็นนักกอล์ฟเพียงไม่กี่คนในโลกที่สามารถทำแบบนี้ได้และตีได้ไกล เพราะนักกอล์ฟตีไกลส่วนมากมักจะมี backswing ที่ยาว ซึ่งตรงกันข้ามกับ JB Holmes โดยสิ้นเชิง เทคนิคที่ผมประทับใจในสวิงของเขาก็คือ แม้ backswing ของเขาจะไม่มีการสร้างมุมข้อมือเอาไว้เหมือนนักกอล์ฟคนอื่นๆ แต่ในขณะ downswing JB Holmes กลับสร้างมุมข้อมือได้อย่างมหาศาล มากกว่านักกอล์ฟที่ขึ้นไม้แบบขนานพื้นซะอีกที่เป็นแบบนั้นนะครับ เนื่องจาก 2 ปัจจัยที่ JB Holmes ทำเอาไว้ อย่างแรกก็คือในขณะ downswing เขามีการรักษาปลายด้าม grip ให้ชี้ไปที่ลูกได้นานกว่านักกอล์ฟคนอื่นๆทำให้เขาสามารถสร้างมุมข้อมือขึ้นมาได้ในชั่วพริบตา และอีกข้อหนึ่งก็คือ ในขณะก่อนเข้าปะทะลูก เขายังมีการรักษามุมของข้อศอกขวาที่งอมากกว่านักกอล์ฟทั่วไปทำให้เขามีพลังในการเหยียดแขนขวาได้มากกว่า และแรงกว่านักกอล์ฟทั่วไปเป็นทวีคูณ backswing ที่หลายคนมองว่าขึ้นแบบนี้ดูแล้วไม่น่าจะตีได้ไกลเลย แต่ JB Holmes กลับทำให้มันเป็นสวิงแห่งขุมพลังในโลกแห่งความเป็นจริง อันดับ 2 นะครับ เป็นตอนที่โปรแจ๊บทำไว้ ชื่อตอนว่าอยากตีไกล Sit Down Please ออกอากาศเมื่อวันที่ 3 กันยายน ปี 2013 ที่ผ่านมา เป็นตอนหนึ่งที่ถือว่าสร้างความกระจ่างให้หลายต่อหลายคนนะครับ ที่สงสัยกันมาตลอดว่านักกอล์ฟตีไกลอย่างรอรี่แม็กเอนลอยหรือว่าไทเกอร์วูดส์ในขณะที่เขา downswing มีการย่อตัวลงมา ตีแบบนี้ผิดหรือเปล่า เพราะตำรากอล์ฟเคยกล่าวไว้ว่าให้ตัวเรานิ่งที่สุดไม่ใช่หรือ ในตอนนั้นนะครับโปรแจ๊บได้กล่าวว่าการย่อตัวของนักกอล์ฟระดับโลกนั้นคือขุมพลังหนึ่งในการสร้างพลังให้กับการถ่ายน้ำหนัก และการยันขา การย่อตัวนี้เกิดขึ้นตอนเริ่มต้น downswing ที่เข่าและช่วงหน้าจะมีการย่อตัวลงมาเล็กน้อย การย่อตัวนี้เกิดขึ้นเพื่อสร้างการยึดของขากับพื้นโลกให้แน่นขึ้น และอีกส่วนหนึ่งก็คือเมื่อเกิดการงอของเข่าซ้ายที่มากขึ้น จากการย่อนั้นแปลว่าพลังในการยันขากลับขึ้นมานั้น ย่อมมีมากกว่านักกอล์ฟปกติ เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนที่มีการย่อแบบนี้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการพยายามถ่ายน้ำหนักไปเท้าซ้ายให้หมด แล้วยันขาซ้ายขึ้นมาให้สุด เทคนิคนี้นะครับอาจดูทำยากและค่อนข้างซับซ้อน แต่ผมอยากบอกว่าถ้าใครที่ได้ลองฝึกแบบที่โปรแจ๊บบอก เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ทำไม่ยากเลย และคุณจะมีเทคนิคตีไกลแบบไทเกอร์หรือรอรี่แม็กเอลลอยที่เกิดขึ้นจากพลังในการถ่ายน้ำหนักจริงๆ มาถึงเทคนิคตีไกลอันดับหนึ่งของผมในปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ เป็นเทคนิคตีไกลที่ผมทำไว้ในชื่อตอนว่าคัมภีร์ดำ The Series Pass กระโดดตี เป็นตอนที่ผมหยิบเทคนิคตีไกลของเจ้าพ่อนักตีไกลอย่างบับบ้าวัตสันมาพูด นั่นก็คือการกระโดดตี ซึ่งผมถือนะครับว่าเป็นเทคนิคที่เป็นแฟนตาซีมากๆในโลกของนักตีไกล ก่อนที่จะรู้ว่าเทคนิคนี้แฟนตาซียังไงนะครับ ผมขออนุญาตกลับบับบ้าวัตสันให้มาเป็นนักกอล์ฟถนัดขวาก่อน เพื่อความเข้าใจในนักกอล์ฟส่วนมากที่ถนัดขวาครับ ในขณะที่บับบ้าวัตสัน downswing ลงมา เราจะพบว่าบับบ้ามีอัตราการกดน้ำหนักลงไปที่ปลายเท้าซ้ายมากถึง 160% ของน้ำหนักตัว ซึ่งมีแรงมากกว่าน้ำหนักตัวของเขาซะอีก เมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวของเขาที่หนัก 80 กิโลกรัม แต่ในจุดนี้เขามีน้ำหนักที่กดลงมาที่ปลายเท้าซ้ายถึง 128 กิโลกรัม สิ่งนี้เกิดขึ้นจากการที่ขาซ้ายของเขากำลังจะถีบตัวให้ลอยขึ้นฟ้า และเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าเมื่อถึงจุด Impact น้ำหนักบริเวณเท้าซ้ายของเขากลับเหลือเพียงแค่ 20% เท่านั้น มาถึงจุดนี้หลายต่อหลายคนอาจสงสัยแล้วว่าน้ำหนักของเขาหายไปไหน น้ำหนักนั้นถูกถ่ายกลับมายังเท้าขวาหรือเปล่า คำตอบคือมันไม่ได้หายไปไหนครับ หรือไม่ได้ถูกถ่ายกลับมาที่เท้าขวา แต่มันกำลังลอยกลับขึ้นไปด้านบน เหมือนกับท่ากระโดดของมนุษย์เรานี่เอง ถ้าถามต่อว่าทำไมน้ำหนักที่ลอยขึ้นมาในท่ากระโดด ถึงทำให้เราตีได้ไกลขึ้น ก็เพราะว่าพลังจากแรงในการยันขา หรือการกระโดดขึ้นของเท้าซ้าย ถูกส่งขึ้นกลับมายังกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ให้มีอัตราความเร็วที่เพิ่มขึ้น เทคนิคกระโดดตีนี้นะครับ เป็นเทคนิคที่ผมลองนำมาใช้แล้ว พบว่าเป็นวิธีที่ทำให้ผมตีได้ไกลที่สุด ในบรรดาเทคนิคต่างๆในปี 2013 แต่มันก็เป็นเหมือนกับดาบสองคม เพราะยิ่งกระโดดมากเท่าไหร่ ความเสถียรและสมดุลในสวิง ย่อมหายไปเช่นกัน ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจเทคนิคไหนที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ สามารถติดตามตอนต่างๆได้ใน YouTube ของรายการด้านล่างนี้เลยนะครับ และอย่าลืมนำวันที่ของตอนต่างๆ ไป search เพื่อหาตอนใน User YouTube ของเราครับ เพราะในหลายๆตอนที่ผมกล่าวไป ยังมีเนื้อหาและวิธีการที่จะนำไปใช้ได้จริง มากกว่าที่ผมนำมาจัดอันดับในวันนี้นะครับ อย่างเทคนิคกระโดดตีถ้าใครที่ได้ติดตามชมในตอนนั้นแบบเต็มๆ ก็ยังมีข้อควรระวังและขั้นตอนในการกระโดดตีอย่างถูกวิธีอยู่ในนั้นด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งหมดนี้ผมต้องขอย้ำว่าเป็นเทคนิคที่ผมนำมาใช้เอง แล้วสามารถเพิ่มระยะได้ ยังมีอีกหลายต่อหลายตอนที่เป็นเทคนิคที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดู และเป็นตอนที่หลายๆท่านรู้สึกว่าดี แต่ผมไม่ได้หยิบมาพูด แต่ยังไงทุกตอนก็สามารถติดตามกันได้ที่ช่องทางของการชมรายการย้อนหลังของเราครับ